ในช่วงบ้านและสวนวาไรตี้วันนี้นะครับผมอยากชวนทุกท่านนะครับเข้ามาชมแล้วก็สัมผัสประสบการณ์การแสดง Performance Art นะครับที่หยิบยกเอาบทประพันธ์ของคีตกวี แล้วก็การแสดงระดับโลกเนี่ยที่ชื่อว่า Rite of Spring เนี่ยนำกลับมาเล่าใหม่ผ่านรูปแบบการแสดงที่ผสมผสานความเป็นไทยเข้าไปนะครับโดยอาจารย์พิเชษฐ์กลั่นชื่นครับ
ที่มาของการแสดงชุดนี้นะครับเริ่มต้นจากสถานทูตฝรั่งเศสเชิญผมนะครับไปแล้วก็บอกว่ามีศิลปินชาวฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ศิลปินญี่ปุ่นที่ไปอาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยสนใจที่อยากทำงานร่วมกันกับศิลปินไทยนะครับโดยงานที่สนใจที่อยากทำเนี่ยเป็น เขาเป็นนักดนตรีนะเป็นนักเปียโนจะใช้เพลงของสตราวินสกี้ที่ชื่อว่า Rite of Spring ที่เป็นผลงานที่มีชื่อระดับโลกเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ผมเนี่ยพอได้ยินว่าเฮ้ยเป็นงานชิ้นนี้แล้วก็เป็นดนตรีอันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบบน่าสนใจมากแล้วก็ตอบตกลงที่อยากจะทำงานชิ้นนี้นะครับ คือในครั้งนี้เนี่ยผมพูดถึงเรื่องความเป็นอิสระของตัวศิลปินในการตีความงานศิลปะเพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ฮะถูกตีความ ในความเป็นบริบทของ ความเป็นไทยในระดับหนึ่งแล้วก็ใช้ art form ของไทยเข้าไปเล่าเรื่องที่เป็นเรื่องเดิมคือหญิงสาวที่ถูกเอาไปบูชายัญ นั่นแหละครับ
แล้วความเป็นศิลปะแบบไทยเนี่ยที่มันอยู่ในงานของอาจารย์ในการแสดงชุดนี้มันมีอะไรที่มัน
มีอะไรอยู่บ้างใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยมีหนังใหญ่นะหนังใหญ่อย่างที่สองก็เป็นโนรานะครับแล้วก็มี เทคนิคการเต้นแบบร่วมสมัยนะฮะของไทยเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะมี3ส่วนที่อยู่ในงานชิ้นนี้หนังใหญ่เนี่ยถูกนำมาใช้ในงานชิ้นนี้เพื่อเล่าเรื่องราวของอดีตทีนี้ตัวโนราเองเนี่ยนะครับที่ถูกนำมาใช้เพราะว่า ตัวเรื่องเดิมอะครับตัวเรื่องเดิมที่ของ Rite of Spring เนี่ยฮะมันเป็นเด็กผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงในหมู่บ้านแล้วเป็นนักเต้นผู้หญิงหมดเลยแล้วผมเนี่ยมองเห็นว่าวิธีการที่นิชินสกี้ได้ออกแบบท่าเต้นเอาไว้เมื่อ100 ปีที่แล้วฮะมีระบบโครงสร้างของท่าที่เหมือนกับโนราผมก็มองว่าโนราเนี่ยแหละคือโครงสร้างที่เหมือนกันแล้วเราน่าจะเอามาใช้ในการเล่าเรื่องได้ในงานชิ้นนี้
เห็นว่าท่าเต้นเนี้ยมันมีความเชื่อมโยงอะไรกับประวัติศาสตร์ของบ้านเราไหมครับอาจารย์
ถ้าอย่างนั้นต้องมองย้อนกลับไปที่ ในปี 1910 นะฮะก็ประมาณ100 กว่าปีที่แล้วนะครับมีคณะละครไทยชื่อว่าคณะนายบุตรมหินนะครับได้เดินทางไปแสดงละครไทยที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กที่รัสเซียแล้วก็ไปทัวร์ที่ยุโรปนะครับหลายๆที่นะครับนักออกแบบท่าเต้นคนนี้นะครับที่ชื่อว่าลับนิชินสกี้เนี่ยได้รับอิทธิพลนะครับจากการได้ดูละครไทยแล้วก็สร้างงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งชื่อว่า La Danse Siamoise การเต้นของประเทศสยามเป็นงานโซโล่ชิ้นสั้นๆนะในปี 1910 เขาเปลี่ยน รูปทรงของเสื้อผ้าของนาฏศิลป์ไทยอะฮะให้เป็นแบบที่เป็นแบบ สมัยใหม่แบบตะวันตกแล้วต่อจากนั้นในปี 1913 งานที่ชื่อว่า Rite of Spring เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นโดยเขาเราจะเห็นถึงความเชื่อมโยงกันแล้วก็การมีอิทธิพลระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่างเนี่ยในช่วงเวลานั้นไปพร้อมๆกัน
สิ่งที่อาจารย์อยากจะสื่อสาร ผ่านผลงานไปสู่ผู้ชมเนี่ย
ครับ
มันเป็นในมุมไหนบ้าง
ประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ยผมมองในประเด็นเรื่องของการตีความหรือการเล่าเรื่องในสังคมใหม่นะฮะที่วัฒนธรรมนั้นถูกเดินทางมาถึงนะมันก็เท่ากับว่าการโอนถ่ายวัฒนธรรมฮะมันเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้วัฒนธรรมนั้นมีความงอกงามหรือเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมานี่คือประเด็นที่ผมสนใจที่จะเล่าในงานชิ้นนี้
การแสดงจบแล้วนะครับก็ อย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์บอกเลยครับว่าการแสดงแบบ performance ศิลปะร่วมสมัยเนี่ย คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจมันนะครับหน้าที่ของมันก็คือการตีความเอาจากความเข้าใจของคุณเองนะครับ รู้สึกตื่นเต้นฮะแล้วก็รู้สึกว่าน่าประทับใจแล้วก็ มีความเซอร์ไพรส์หลายอย่างแล้วก็มีความกลมกล่อมเรื่องของการผสมผสานวัฒนธรรมนะครับแล้วก็การแสดงหากมี การแสดง performance ในประเทศไทย โดยใครก็ได้นะครับโดยเฉพาะอาจารย์พิเชษฐ์นะฮะ ผมว่า ห้ามพลาดนะครับ